มาวันนี้ เขาเรียกว่าหมาร้องไห้เฮ้ย เสือร้องไห้ <laughs> มากันนะพี่น้อง ก่อนอื่นเลย มันนุ่ม อร่อยมาก มันมีแบบ รสหวานในตัวมันเอง แล้วก็บวกกับ คือแล้วแต่ละชอบนะใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วก็ ใส่น้ำปลา ใส่บวกกับ น้ำมะขามน้ำมะนาว มันหอมแล้วก็ใส่ผักชีหน่อย เป็นแจ่วที่อร่อยมาก นะพี่น้อง เด้งเด้งดึงดึง เนื้อนี่แดง นะ อันนี้แดงธรรมชาตินะไม่ใช่แดงแบบแดงสีผสมอาหารอย่างนี้ไม่เอา ดูเลยพี่น้อง เห็นไหม โอ้โห มันมีแบบ ความหอมกรุ่นของข้าวคั่วแล้วก็ บวกกับน้ำปลาร้า อร่อยมาก มาอันนี้ แป๊บตี้เย็นๆ แหมมันชุ่มคอเหลือเกิน มันแซ่บแซ่บ อันนี้จะเป็นเนื้อกุ้ง มันจะ ขอลองกินหน่อย รสชาติจะแบบ กรึบๆแล้วก็ ไม่มีกลิ่นนะ เพราะว่ากลิ่นอะ ตอนที่เราทำกุ้งเนี่ย เราจะไปล้างด้วยเกลือ แล้วก็ล้างด้วยน้ำโซดา ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกลิ่นคาวหรือว่า เชื้อโรคทั้งหลายจะไม่มี จะกลายเป็นหอมแล้วก็อร่อย ด้วยน้ำจิ้มของเราแล้วก็ บวกกับเนื้อกุ้งสดๆ คือ ดูเนื้อข้างในดิ มันยังไม่สุกเลย เห็นไหมเห็นไหม แดงๆอยู่เลยนะ มา ไม่พูดเยอะเจ็บคอ มีความเปรี้ยว ความเค็ม ตามมาด้วยรสหวานอ่อนๆของ รสหวานหมูนะ แล้วก็หอมกรุ่นในข้าวคั่ว น้ำปลาร้า แล้วมะนาวนี่ชัดเจนมาก บวกกับผักชี อร่อยมาก อย่าลืมเด้อกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วย ครับ